สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ วันนี้หมอแจนเปิดไพ่รายวันนะคะ ได้ไพ่สิบเหรียญแล้วก็ได้ไพ่สองถ้วยนะคะ เป็น energy พลังงานของหมอแจนเองนะคะ ซึ่งปกติหมอแจนจะไม่ค่อยได้อัดคลิปแบบรายวันนะคะ บางครั้งก็อาจจะโพสต์เขียนสตอรี่ที่ในชุมชนบ้างนะคะ แต่วันนี้หมอแจนเห็นว่าไพ่มีความหมายดีก็เลยอยากจะแบ่งปันนะคะสำหรับผู้ที่ได้พบคลิปนี้นะคะ ให้ได้รับสิ่งที่ดีนะคะไพ่สิบเหรียญนะคะ เราจะมาดูความหมายใน energy ที่ใครก็แล้วแต่ที่ได้บังเอิญมาชมคลิปนี้ หมอแจนเชื่อว่าไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้ เราเป็นผู้ส่งสาร เราอยากส่งความปรารถนาดีให้ผู้อื่นนะคะ อยากให้ผู้อื่นมีความสุข วันนี้ไพ่สิบเหรียญคือความมั่นคงนะคะ ทางการเงิน ไพ่เศรษฐีนะคะ บ้านชีวิตครอบครัว การซื้อทรัพย์สินนะคะ อาจจะรวมหมายถึงการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการทำงานในระดับหนึ่งนะคะ มีความมหัศจรรย์ซ่อนอยู่ในวิถีชีวิตประจำวันของคุณนะคะเอ่อพลังงานด้านลบถ้าเกิดว่านะคะเราเอ่อรวยแล้วไม่สนใจคนอื่นนะคะ หรือมีทรัพย์สมบัติมากเกินไปอย่าลืมตัวนะคะ ระวังอย่าให้สิ่งของนอกกายมีค่าเหนือจิตใจจนไม่ใส่ใจคนอื่นนะคะ ในส่วนความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาบอกว่าถ้าคุณยังโสดนะคะนะอาจจะนะคะเอ่อใครบางคนอาจจะผ่านการเดินทางมาหาคุณนะคะทางธุรกิจการงาน อย่าพยายามเฝ้ามองหาใครคนนั้นเลย เพราะความรักจะตามหาคุณเอง ส่วนใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วนะคะ ความรักความสัมพันธ์งอกงามทุกอย่างลงตัวนะคะ ส่วนการงานคุณจะประสบความสำเร็จในอาชีพนะคะ ที่อยู่ในตำแหน่งที่สำคัญ อย่ากลัวที่จะเลี่ยงในการทำงานที่คุณเคยประสบความสำเร็จ ขอให้มุ่งมั่นทำต่อไป การเงินนะคะ อาจจะมีส้มหล่นได้มรดกก้อนโตหรือนะคะหุ้นนะคะกำไรนะคะโครงการทรัพย์สิน ถึงเวลาต่อยอดผลกำไรที่มีออกไป สุขภาพนะคะ ลองเปลี่ยนอาหารดูนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพกายสุขภาพใจดีนะคะ แต่ระวังสัตว์เลี้ยงในบ้านป่วยนะคะ ยังจะต้องพาไปหาหมอนะคะ เขาบอกว่าให้ลองเอ่อเปลี่ยนอาหารให้สัตว์เลี้ยงอะไรประมาณนี้อาจจะช่วยให้ดีขึ้นนะคะ ทางด้านจิตวิญญาณนะคะ ให้ให้เฝ้าดูประสบการณ์ที่ซ่อนอยู่ในสิ่งธรรมดาภายใต้ความหรูหราที่แวดล้อมคุณอยู่ในชีวิตประจำวันนะคะ คุณจะได้รับบางสิ่งที่มองไม่เห็นจากความมั่งคั่งทางวัตถุนะคะ คุณกำลังอยู่ในระหว่างการปรับตัวตนที่สูงขึ้นจากประสบการณ์นะคะ และฝันล่วงหน้านะคะ คำแนะนำคือ ความมั่งคั่งทางวัตถุเป็นเสมือนบทเรียนสำคัญที่คุณจะได้เรียนรู้และเข้าใจความปรารถนาที่เกิดขึ้นจากรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูไพ่สองถ้วยกันนะคะ ไพ่สองถ้วยนะคะ รู้อยู่แล้วแหละนะคะว่าไพ่สองถ้วยเป็นไพ่ความรัก อ่ะ Two of Cups นะคะ ความสัมพันธ์ของความรักนะคะ คนรักเป็นความสัมพันธ์ที่ดำเนินไปอย่างสมดุลนะคะ เอ่อ จนถึงขั้นนะคะ ตัดสินใจแต่งงานหรือใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ มีความเท่าเทียมกันไม่ควบคุมกันและกันนะคะ ไม่เรียกร้อง ต่างคนต่างมีความพร้อมที่จะให้เป็นความห่วงใยกันนะคะ มีความห่วงแหน เคารพระยะห่างของกันและกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบที่ไม่ได้เกิดขึ้นแบบปุ๊บปั๊บนะคะ แต่ต้องอาศัยระยะเวลาของการเรียนรู้ร่วมกันจนกระทั่งนะคะ ทำไมคะ เอ่อ รู้จักนะคะ ผสมผสานหรือ เอ่อ ความปรารถนาเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ เขาบอกว่าความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนหรือสมาชิกในครอบครัวเป็นส่วนเติมเต็มของกันและกัน มีพลังเพศหญิงและเพศชาย คนคนนี้อาจจะเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณโซเมทของคุณนั่นเอง ในอีกด้านหนึ่งนะคะ เขาบอกว่า อืม เขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยนะคะ เอ่อ เรามีอุดมการณ์มากเกินไปจนไม่สามารถยอมรับความจริงได้นะคะ เขาบอกว่าบางครั้งเราอย่าคาดหวังมากเกินไปเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ อ่ะ ความผิดหวังจะตามมาด้วยนะคะ อันนี้เป็น energy ที่มันเหมือนว่า เอ่อ ถ้าพูดในแง่มุมของ เอ่อ การเตือนหรือการภาพลบอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งมันจะมีบวกมันก็ต้องมีลบนะคะใน energy ของไพ่เนาะ เอ่อ เขาบอกว่า มันเหมือนมีการตกลงปรงใจนะคะ กับใครบางคน ถ้าเรารู้สึกเหมือนว่า อืม ถ้าใครที่ยังเป็นโสดนะคะ ก็อาจจะทำไมคะ ตกลงปรงใจพิจารณาใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่ ที่ทำไมคะ เอ่อ รู้สึกว่า เราอยาก อืม ให้โอกาสคนคนนี้นะคะ อืม ได้คบ ได้คุย ได้พัฒนาความสัมพันธ์ เอ่อ แสดงความรักต่อกัน หรือ เราอาจจะแสดงความรักต่อคนในครอบครัวหรือคนรอบข้าง อืม เป็นช่วงเวลาที่ดีที่ได้รับความเข้าใจจากคนรักหรือผู้คนรอบข้างนะคะ รู้สึกมันเหมือน เอ่อ เขาเรียกว่า รู้สึกเหมือนลบ ลบล้างเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรอะ ลบ ลบล้างเรื่องค้าง ค้างคาใจ ในอดีต อ่า นะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักในมุมมองหรืออะไรประมาณนี้นะคะ จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าอย่างมีความสุข คือเหมือนแบบว่าการเปลี่ยนมุมมองใหม่ก็ได้ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ในอดีตอะไรแบบนี้ เกี่ยวกับผู้คนรอบข้าง Family Love Friend อะไรประมาณนี้นะคะ เอ่อ เขาบอกว่าถ้าเกิดเกี่ยวกับการงานเนี่ยนะคะ มันเหมือนว่าทุกอย่างจะราบรื่น เราได้ ได้ connection ที่ดี การทำงานกับเพื่อนร่วมงานก็โอเคอะค่ะ เป็นไปในระดับที่แบบว่าสำเร็จราบรื่นถูกใจนะคะ อืม ถ้าใครที่ยังไม่มีงานทำนะ น่าจะได้นะคะ น่าจะได้ทำงานนะ เขาบอกว่าการร่วมหุ้นลงทุนกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่ ที่ทำไมคะ เอ่อ เงินจะมาพร้อมเกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ <laughs> นะคะ แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าเงินมาพร้อมกับความรักแล้วก็เอ่อการลงทุนนะคะ แต่อืม เขาบอกว่าอย่าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ไม่สามารถนะไม่สามารถใช้หนี้เก่าได้หมดนะคะ และก็แก้ปัญหาในการเงินและเอ่อแก้ปัญหาการเงินในระยะยาวนะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าใครมีหนี้อยู่อย่างเงี้ย คนรักบางทีจะไม่สามารถปิดหนี้ให้เราได้ อย่าเพิ่งคาดหวังในตรงนั้นนะคะ ไพ่สองใบที่รวมกันเนาะ อืมเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเกี่ยวกับสุขภาพนะคะ เขาบอกว่าระวังเกี่ยวกับเรื่องอืมระดับน้ำตาลในเลือด การดูดซึมสารอาหารความดันโลหิตหรืออะไรประมาณนี้นะคะ จิตวิญญาณนะคะ ในด้านจิตวิญญาณเนี่ยเขาบอกว่า จักระเออจักระเออจักระประตูรับพลังงานตำแหน่งหัวใจได้เปิดออก มันเหมือน มันเหมือนลบลบลาเออเดี๋ยวไม่ใช่ลบลาเดี๋ยวขออภัยขอพูดใหม่ลบล้างเออลบล้าง ลบสิ่งที่ค้างคาใจจากคนรอบข้างที่มองออกไปด้วยหัวใจของตัวเราเองเออเราเปิดออกอะเปิดโอเพนแบบเราเข้าใจในมุมมองของผู้อื่น แล้วก็ย้อนกลับมามองในมุมมอง เป็นผู้อื่นและมองเข้ามาที่ตัวเรา มองจากตัวเราสะท้อนออกไปจากผู้ผู้อื่นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสังคมผู้คนรอบข้างครอบครัวความอ่าความรักความสัมพันธ์หรืออ่าครอบครัวเดิมหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เอ่อคุณรู้สึกนะคะ มันเหมือนว่ามีความรู้สึก คือมันเหมือนเราตระหนักได้ในหลายมุมมองอะเอออะ สาม ดี ห้า ดี มุมมองที่มันมีหลาย หลายหลายมุมอะเออจากมุมมองเนี่ยมันเหมือนเราเข้าใจผู้คนมากขึ้นอืมรู้สึกเป็นเหมือนหนึ่งเดียวกับจักรวาลที่เรารู้สึกอะไรประมาณนี้นะคะที่ส่งผ่านมาจาก เอ่อความรู้สึกอืมความรู้สึกในความนึกคิดของคุณนะคะได้ลบอ่า ได้ลบได้ลบล้างอะไรบางสิ่งบางอย่างออกไปแล้วเข้าใจในสถานการณ์อะไรแบบนี้นะคะคุณได้รับประสบการณ์เอ่อของ การ อืมมันเหมือนความสามัคคีความกลมเกลียวอะไรเงี้ยในการเชื่อมโยง connection กับผู้คนอะไรประมาณนี้ในทำในทำนองนี้นะคะอืมมันเหมือนว่าเรารู้สึกเสมือนเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลอะนะคะเออให้เรารู้สึกเหมือนว่าไม่ได้รู้สึกแปลกแยกอยู่ตัวคนเดียว safe zone อะไรแบบนี้นะคะให้เราอยู่กับผู้คนหรือเราเริ่มเข้าใจในบริบทผู้คนอะไรอย่างเงี้ยรอบข้างหรือเราสามารถ เข้าใจว่าผู้คนไม่ได้มองจ้องมาที่เราหรือคิดอะไรกับเราอาจมันจะเป็นเสียงความรู้สึกของเราที่มองคิดว่าใครจะคิดอะไรกับเรายังไงหรืออะไรแบบนี้จริงๆทุกคนก็ต่างโฟกัสแต่ละเรื่องของตัวเอง คนอื่นก็คงจะคิดเหมือนเราเหมือนกันว่าเออใครจะมองเรายังไงรู้สึกอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องตระหนักแบบนั้นเราไม่ต้องคิดแทนผู้อื่นอะไรประมาณนี้มันเหมือนคุณได้เรียนรู้ได้เข้าใจว่าไม่มีใครมานั่งมองเฝ้าแต่มองเราเขาก็มีพลังงาน energy ที่จะต้องคิดเรื่องของตัวเองทำอะไรของตัวเองอะไรแบบนี้นะคะมันเหมือนเราเข้าใจ มากมากยิ่งขึ้นนะคะในบริบทนะ แล้วก็มันเป็นเหมือนการได้ได้รวมเอ่อหมายถึงว่าเราอยู่ท่ามกลางสายตาผู้อื่นโดยที่เราทำไมคะรู้สึกเข้าใจ เหมือนแบบเราเป็นหนึ่งเดียวกับคนอื่นได้อะโดยที่แบบไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนเมื่อก่อนอย่างเงี้ยเราจะไม่ได้คิดเยอะหรือไม่ได้คิดมากว่าฉันนั่งอยู่ต่อหน้าคนอื่นใครจะมองฉันอะไรยังไงคนนั้นต้องคิดกับฉันแบบนี้ในมุมมองคือเหมือนว่าเราไม่ได้สนใจตรงนั้นแล้วสิ่งนั้นมันต้องออกไปนะคะเออเพราะว่าเราเราไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบหรือมานั่งเฝ้าคิดว่า ใครจะมองฉันแบบไหนใครมองฉันแบบไหนเนาะคนคนนี้ต้องคงคิดกับฉันอย่างนี้คนนี้ก็คิดกับฉันอย่างนี้อะไรแบบนี้นะคะมันจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะคะอืมเหมือนว่าเราอยู่กับคนอื่นได้และจะทำให้เราทำไมคะประสบความสำเร็จ อืมมากกว่าที่เราจะเดินไปลำพังอะมันจะเหมือนว่า เรามีเพื่อนมี connection มีครอบครัวมีความรักอะไรแบบนี้ได้นะคะเราเข้าใจชีวิตมากยิ่งขึ้นนะอันนี้ก็เป็นข้อความเนาะน่าจะเป็นข้อความจากจักรวาลหรือเป็นไพ่ที่หมอแจนเสี่ยงทายแล้วก็มีสิ่งที่ดีอยากมาแบ่งปันแล้วกันเนาะนะคะอาจจะไม่ได้ทำทุกวันนะคะก็อืม channel หมอแจนเป็นอย่างนี้แหละค่ะแบบเป็นคนที่แบบว่า ปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็มีอะไรใหม่ๆมาก็จะบอกส่งข้อความข่าวสารจะไม่ได้ทำอะไรที่เป็นแบบเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกวันมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนให้เราได้เรียนรู้ไปด้วยกันไม่ว่าจะเป็นวิธีการอ่านไพ่หรือการนำเสนอผลงานทางของหมอแจนหรืออะไรก็แล้วแต่คือมีสิ่งดีสิ่งใดที่จักรวาลอยากสื่อสารบอกพวกคุณนะคะมันอาจจะไม่ได้มีความสม่ำเสมอหรือเหมือนเรื่องนั้นเรื่องนี้ทำไมเดี๋ยวเปลี่ยนอันนั้นอันนี้คือหมอเป็นคนที่รับอะไรใหม่ๆแล้วก็บอกแล้วก็ถ่ายทอดไม่ว่าใครจะมาดูผลงานของเราหรือเอาไปต่อยอดหรือทำอะไรที่ทำประจำสม่ำเสมอหมอแจนก็ไม่